โยสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็อัปเดตประจำสัปดาห์นะครับทุกวันพฤหัสนะครับห้าโมงเย็นเป็นต้นไปทางภาค Enhanced และก็ภาค Legacy นั่นเองนั้นเพื่อนเดี๋ยวมาดูอย่างแรกกันเลยครับผมอย่างแรกคือรถข้างหลังผมเลยนะครับคันแรกนั้นเพื่อนก็คือเจ้า Pipistrello นั่นเองนั้นเพื่อนเป็นรถอ่าเก่าแล้วนะเพื่อนไม่ใช่รถใหม่อะไรนะครับคันต่อมาคือเจ้า Cheetah Classic นั่นเองนะครับเป็น แอล เอส ซี เอ็ม นั่นเองนั้นเพื่อนนะคือไม่ใช่รถใหม่อะไรนะครับลายก็ไม่ได้ใหม่นะครับลายก็มีในเกมอยู่แล้วนั่นเองนะครับลองไปแต่งกันดูได้เลยนั่นเองนะก็ทั้งสองคันเป็นรถที่ไม่ใหม่เลยนะครับเดี๋ยวมาดูรถในเว็บไซต์กันบ้างเพื่อนๆยังมีเจ้าแอสตาเล่นั้นเพื่อนยังวางขายอยู่นะครับสำหรับคนที่มี จี ที เอ Plus ใครที่ไม่มี จี ที เอ Plus สำหรับเดือนหน้าเราก็จะได้ซื้อแล้วนั่นเองนั้นเพื่อนสำหรับเจ้า Pfister Astare นะครับสำหรับทุกคนเลยนะที่เขาไม่มี จี ที เอ Plus ก็จะได้ซื้อเหมือนกันนะครับผมถ้ากับว่ารถในวันนี้จะไม่มีรถมาใหม่เลยนั่นเองนั้นเพื่อนนะมาบอกเดี๋ยวเรามาดูที่สองประตูนะครับสองประตูมีอะไรกันบ้างซีสองประตูมีเจ้าบอดเวย์นั่นเองนั้นเพื่อนจากเก้าแสนและหกแสนสี่นะครับ ก็ธรรมดานะไม่ค่อยน่าสนใจสักเท่าไหร่นะครับ โอ้โหโอ้ยมีเจ้าแปดหนึ่งหนึ่งครับเพื่อนๆจากหนึ่งล้านหนึ่งนะครับเหลือเจ็ดแสนเก้านะครับปกติราคาเจ้าแปดหนึ่งหนึ่งก็ค่อนข้างถูกมากๆแล้วนะครับผมก็ลดราคาให้อีกก็ถือว่าถูกโคตรๆเลยนะเพื่อนอุ้ยมีเจ้าซีไทนั่นเพื่อนจากเก้าแสนห้านะครับเหลือหกแสนหกนะฮะโอ้ยใช้ได้อยู่นะลดแต่ราคาที่ลดราคานะครับ สี่ประตูฮะ สี่ประตูไม่มีเลยนะครับแล้วก็มอเตอร์ไซค์ครับผมมอเตอร์ไซค์ก็ไม่มีลดราคาเลยนั่นเอง special พวก เอฟ วัน ก็ไม่ลดราคาเลยครับแล้วก็ร้านซอเทิร์นนะฮะหน้าแรก ไม่มีเลยนั่นเองนะสองประตูครับมีเจ้าไฟโบส เอ พี ครับจากล้านแปดหรือล้านสามนะครับ เฮ้ยก็ใช้ได้อยู่นะรถในรอบนี้ก็โอเคครับแต่ว่ารถน้อยไปหน่อยนะรู้สึกว่ารถเนี่ยดูดิเห็นปะน้อยมากครับแทบไม่ลดราคาเลยนะมาดูที่สี่ประตูครับ สี่ประตู โอ้โหไม่มีเลยครับรถน้อยมากรถน้อยโคตรๆครับรถน้อยโคตรออฟโรดครับผมออฟโรดก็ไม่มีเลยครับแล้วก็ luxury ครับไม่มีเลยแล้วก็มอเตอร์ไซค์ครับมอเตอร์ไซค์ก็ ไม่มีเลยนะครับไม่โอ้โห โหโกคาร์ก็ไม่มีฮะคือแบบรถแทบไม่ลดราคาเลยครับ มันลดดีอยู่หรอกแต่ว่ามันมันลดน้อยมากเลยอ่ะ โหนี่คือ wall stock นะนี่คือโล่งเลยนะครับ wall stock นี่ขาวโพลนอ่ะ เฮ้ย wall stock ไม่มีเลยลดราคาเลยเว้ย โอ้ นี่คือแทบไม่ลดราคาเลยนะ เบนนี่ฮะ เบนนี่ก็ โหเบนนี่ไม่ลดราคาเลยครับโอ้อันนี้แย่ครับอันนี้แย่อยู่นะเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ครับผม เครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ไม่ลดราคาเลยฮะแล้วก็โอ้โหเรือฮะ เรือไม่มีอะไรลดราคาเลยครับผมเรือยอชต์ก็ไม่ลดราคาด้วยนั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูที่ธุรกิจบ้างดีกว่าครับผมร้าน Peak Luxury นั้นเพื่อนก็ไม่ลดราคาเลยนะครับพวกแมนชั่นอันใหม่ก็ไม่ลดราคานะครับแล้วก็คาสิโนนี่ไม่ได้ลดราคานะเพื่อนเพจเฮาไม่ต้องไปกดดูนะครับมาดูที่ธุรกิจกันดีกว่าครับ clubhouse ฮะไม่ได้ลดราคานะครับแล้วก็บังเกอร์ครับไม่ลดราคานะครับแล้วก็ hangar ฮะไม่ลดราคานะครับ facility ไม่ลดราคานะครับแล้วก็ไนท์คลับไม่ลดราคานะฮะ arcade ไม่ลดราคานะครับ auto shop ลดราคา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนั้นเพื่อนสำหรับทุกคนนะครับแล้วก็ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับคนที่มี จี ที เอ Plus นะครับ รวมถึงค่าของแต่งนะครับสำหรับคนที่มี จี ที เอ Pass ก็จะแต่งสไตล์เนี่ยฟรีเลยสไตล์เนี่ยคือฟรีนะครับแต่ว่าสำหรับคนที่ไม่มีเนี่ยจะลดราคา สี่สิบเปอร์เซ็นต์สำหรับทุกชิ้นนั่นเองนะไม่ว่าจะเป็นไลคู staff ต่างๆนะครับหรือว่าจะเป็นห้องนอนต่างๆ ก็คือลดราคา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับซาวยาร์ดครับผมไม่ลดราคาฮะเบลฟิตครับไม่ลดราคาฮะแมคเคนซี่แฮงก้านั้นเพื่อนก็ไม่ได้ลดราคานะครับแล้วก็การแมนแฟคทอรี่เนี่ยไม่ได้ลดราคาเลยครับแล้วก็คาร์วอชเฮลิคอปเตอร์ทัวร์แล้วก็วีช็อปเนี่ยไม่ได้ลดราคาเลยนั่นเองนั้นเพื่อนนะลดราคาแค่ตัวของ Auto Shop นั่นเองนั้นเพื่อนนะธุรกิจอีกหนึ่งอย่างที่ลดราคานั้นมันก็คือธุรกิจเอกสารปลอมของธุรกิจ เอ็ม ซี นั่นเองนั้นเพื่อนนะก็ลองไปแวะดูกันได้นะครับลดราคา สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับรวมถึงค่าของแต่งด้วยนั่นเองแต่ผมบอกเลยว่ามันไม่ค่อยน่าสนใจสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับอย่างต่อมานั้นเพื่อนก็คือโบนัสเงินคูณสองและ อาร์ พี คูณสองนะครับได้แก่คูณสามมาตราโซฮิตนั่นเองนะครับคูณสอง Community Combat Series นะครับคูณสอง Document Forgery นะครับผมก็คือขายธุรกิจเอกสารปลอมนั่นเองคูณสองไอ Transform Rate นั่นเองนะครับคูณสอง Auto Shop ส่งรถลูกค้านะครับแล้วก็คูณสี่สำหรับคนที่มี จี ที เอ Plus นั่นเองนะครับรวมถึงเลเวลของ แอล เอส ก็จะคูณสี่เหมือนกันนั่นเพื่อนถ้าของใครที่แบบเป็นแบบว่าไม่ไม่มี จี ที เอ Plus ก็จะคูณแค่สองนะครับตอนนี้เราไปส่งรถลูกค้านะมันก็จะได้เวล แอล เอส มาด้วยครับอันนี้ในกรณีที่เราไปส่งเองนะครับไม่ได้ใช้ staff ไปส่งนั่นเองนะ Weekly Challenge หรือว่า Challenge ประจำสัปดาห์นะครับทำภารกิจ Auto Shop นั้นเพื่อนนะส่งรถลูกค้านะเพื่อรับเงิน หนึ่งแสนนั่นเองครับทำทั้งหมด สาม รอบนะครับแล้วเราก็จะได้รับเงินไปเลย หนึ่งแสนนั่นเองนะเพื่อนนะอย่างต่อมานั้นเพื่อนก็คือเขาเพิ่มลายใหม่ของเจ้าคารินเอเวอรอน อาร์ เอส นั่นเองนะครับผมเป็นลายใหม่เลยนะครับก็เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้ดูแล้วกันนั่นเองนะก็ประมาณนี้เลยเพื่อนสำหรับสัปดาห์นี้สำหรับกิจกรรมคูณสองต่างๆนะครับก็ถามว่าน่าสนใจไหมสำหรับผมว่าไม่ ธรรมดาไปหน่อยนะครับธรรมดามากนะครับว่าแล้วครับแย่ทั้งเดือนนะครับไม่ต้องกลัวเพื่อนๆคือแย่ทั้งเดือนนะครับต้องรอวัดเดือนใหม่ครับเนี่ยรอดูอาทิตย์หน้าเลยครับว่าจะมีรถมาใหม่ไหมแล้วก็จะเพิ่มกิจกรรมเพิ่มภารกิจใหม่ขึ้นมานั่นเองครับในเดือนหน้านะเดือนนี้ผมว่าไม่น่าหวังได้แล้วต้องรออาทิตย์หน้าอย่างเดียวเลยนั่นเองนะเพื่อนนะโอเคเดี๋ยวผมพาไปดูร้านพี่เบ่งนะว่าพี่เบ่งเนี่ยเอาอะไรมาขายบ้างนั่นเองครับไปครับผมเดี๋ยวเราดูกันเลยโอเคครับผมตอนนี้ผมได้เข้ามาอยู่ในร้านพี่เหม่งไปเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆรถคันซ้ายนะครับก็คือเจ้าคารินเอเวอร์ลอดไอเอสนั่นเองนะเพื่อนเอาลายใหม่มาโปรโมทซะด้วยนะครับพี่เหม่งนะครับนี่ลายใหม่ก็เป็นลายแบบนี้เลยเพื่อนนี่เท่ๆแบบนี้เลยนะครับใครอยากลองขับคันนี้ก็ลองขับได้เพื่อนๆเท่มากๆนะครับขับดีด้วยนะครับแต่ว่าข้อเสียคือเป็นคลาส เอส ยู วี นั่นเองนะครับจริงๆอยากให้มันอยู่ในคลาสออฟโรดมากกว่านะครับคันต่อมาคือเจ้าเดสตี้นั่นเองนะครับเป็นรถแรงนะครับแล้วก็เป็นแท็กซี่ที่ไม่สามารถเอาไปรับคนได้นะแต่มันมีลายแท็กซี่นั่นเองครับโอ้โหสนิมกินแบบนี้เลยนะครับคันต่อมาคือเจ้า Entity เอ เอฟ นั่นเองครับรถในตำนานของเจ้าคอนเดเซกนะครับคันต่อมาคือเจ้าอีสกี้เนี่ยฮะคันต่อมาคือเจ้าเวรัสนั่นเองนะครับผมก็ทั้ง ห้า คันนะครับเป็นรถ rare แค่สี่นะครับสำหรับเจ้าเอเวอรอนไอเอสเนี่ยมีขายอยู่แล้วนะครับเป็นรถใหม่นะครับแค่เพิ่มลายใหม่เข้ามาเฉยๆแล้วก็เอามาขายร้านพี่เบ่งเอามาโปรโมทเฉยๆนะครับไม่ได้แบบว่าเป็นรถ rare อะไรนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไป แอล เอ กันเลยครับโอเคครับผมตอนนี้ผมได้เข้ามาอยู่ใน แอล เอ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับรถคันซ้ายก็คือเจ้า Demon นั่นเองนะครับคันต่อมาคือเจ้า Hot Rod Browser นะครับแล้วก็มาเป็นเจ้า Coquette นั่นเองนั้นเพื่อนนะก็ทั้งสามคันนะครับเป็นรถ rare นั่นเองนะครับก็ใครอยากได้นะครับไปจัดกันได้เลยเพื่อนค่อนข้างแจ่มมากๆนะครับเป็นรถที่เอาเน้นขับสนุกนะครับแต่ว่าไม่ได้เน้นแรงอะไรนะครับรถรางวัลในรอบนี้นั้นเพื่อนคือเจ้า Tempesta นะครับหรือว่า Lamborghini Huracan นั่นเองนะครับถ้าเพื่อนๆอยากได้นะต้องเล่นให้ได้ top ห้า วู้ top ห้านะครับ แอล เอส เขามีซีรีส์เลสเล่นอะไรก็ได้ของ แอล เอส นะครับ รอบเดียวรับไปเลยสำหรับเจ้าเทมเปสตานะครับ ราคาล้านนิดๆนั่นเองนะครับโหอันนี้คือดีมากคือแจกเลยนะ อันนี้คือสำหรับแจกทุกคนเลยนะเนี่ย รถเฮาในรอบนี้นั้นเพื่อนก็คือเจ้าเบียโซ อาร์ เอ นั่นเองนะครับเป็นรถ class compact นะครับผมอ่าเป็นรถ class compact คันเดียวเลยครับผมที่สามารถที่จะอัพเฮาส์พีเวิร์กได้ ใครที่อยากลองขับนะครับมาที่ แอล เอส ได้เลยเฉพาะภาค Enhance นั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวผมพาไปดูสาวยากันต่อเลยสาวยาในรอบนี้นะครับผมก็จะมี low มี standard แล้วก็มี top นั่นเองนะครับเริ่มจาก top นะครับก็คือเจ้า Fifter Aston นั่นเองนะครับเพื่อนๆต้องไปเล่น The Dungeon Robbery นั่นเองนะคันต่อมาคือเจ้า Peanut Bar เอฟ เอฟ นะครับเพื่อนๆต้องไปเล่น The Podium Robbery นั่นเองนะครับและเป็น standard สำหรับวันนี้นะครับและ low สำหรับวันนี้นะครับก็คือเจ้า Albany Kawasaki เอ็กซ์ แอล นะครับเพื่อนๆต้องไปเล่น The Gang Banker Robbery นั่นเองนะครับก็ทั้งสามคันไม่สามารถเป็นเจ้าของได้อีกแล้วนั่นเองนะครับก็มีแค่แอสตันนั่นแหละที่น่าสนใจนะครับผมแล้วก็ตอนนี้เรามาอยู่ที่ Gun Van แล้วนั่นเองนั้นเพื่อนก็มี Railgun เข้ามาขายนะครับ Combat Shotgun นะ Battle Rifle นะครับ Sweeper แล้วก็ Carbine Rifle แล้วก็เออ Nightstick นั่นเองนะครับหลักๆเลยนั้นเพื่อน สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับเจ้า Battle Rifle ลดราคานะครับสำหรับคนที่มี จี ดี Plus นะครับแล้วก็ลดราคา สามสิบเปอร์เซ็นต์สำหรับ Railgun นั่นเองนะครับก็เอามาขายยาวๆแล้วสามอาทิตย์ติดกันแล้วนะสำหรับเจ้า Railgun นะครับน่าสนใจที่สุดก็จะเป็นไอตัวของ Railgun นั่นแหละเพื่อนๆนะแนะนำให้ลองไปซื้อกันดูได้นะครับใครที่เป็นมือใหม่ก็อย่าลืมมาจัดกันด้วยนะเป็นปืนที่ดีมากๆนั่นเองนะครับโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะเพื่อนสำหรับในสัปดาห์นี้นะครับรอติดตามกันใหม่สัปดาห์หน้าเลยนะเพื่อนสำหรับการอัปเดตนะครับผมบอกเลยว่าเกลือทั้งเดือนแน่นอนนะครับต้องรอดูว่าอาทิตย์หน้าเป็นไฮไลท์แล้วอาทิตย์สุดท้ายก่อนที่รถคันใหม่จะมานะครับผมต้องรอดูว่าเขาจะอัปเดตอะไรดีๆ เข้ามาหรือเปล่านั่นเองนะครับโอเคไว้เจอกันใหม่ครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์และกด subscribe ผมด้วยไปแล้วบ๊ายบาย